โอ้กระตุก
ตีกันไปนะลูก ทำบังบังตา
บอท
มองไม่เห็นหรอก
I won't
โอเคไป
อี
forget this kindness.
ปั๊มยาเดี๋ยวพี่ cover เอง โอ้ยปั๊มยาปั๊มไก่คนนี่แหละเนาะ น้ำตาจะไหลว่ะ
เหี้ย โอ้ยแหลกเหี้ยวะ โอ้ย
เฮีย
I'll
โอ้ใครเนี่ยเฮีย
no lies, only the painful truth.
บอท มีคนบ่
โอ้มาเจออัน เยี่ยไม่เสียงว่ะกูลืมสื่อ
เดี๋ยว
เอ่อที่มันใส่ทางไปตายม่วงๆอ่ะ
I cannot travel without a grappling hook.
เนาะ
ใส่ทางไปตายม่วงฟันจึกจึกโยโตฮิเมะ
คาตานะคาตานะ
A stroke of good luck.
เดี๋ยวเดี๋ยว
This looks helpful.
เอาเลย มันมีแต่ก่อละเฮาน่ะ
This'll help with the case.
เอาละได้ก่อม่วงพร้อม
นี่ยังไง พอขาวก็ยังดีป่ะ
เวน ไปใส่ละเวนนี่เนี่ยมันฝึกวิชาอยู่พุ่นน่ะ
I have uncovered a criminal's track.
มูไปใส่ เกาะน้ำเงินนี่นี่
Take this. Uh, uh, a stroke of good luck.
โอ้ มาตายกับค้างเหลืองกันบ่เนี่ย เพื่อนตัวเดียวอ่ะ
Huh.
เฮ็ดตั้งใดใส่ตั้งใด
Join me now.
จังซี่บ่ ไว้ไม่ชัด
Assault on a Golden Keeper is a high crime.
อู้ กระตุก
ก็ถีบเสียวะ
โอ้กระตุก มีคนมาเจียม
อ๋อ
Even in armor, one must tread lightly.
ตายอยู่กระตุก
เออมันก็สิตายใช่ไหม หลังกูดีกว่า
Better than the herbs at the palace.
โอ้กระตุก
ตีกันไปนะลูก ทำบังบังตา
บอท
มองไม่เห็นหรอก
I won't
โอเคไป
อี
forget this kindness.
ปั๊มยาเดี๋ยวพี่ cover เอง โอ้ยปั๊มยาปั๊มไก่คนนี่แหละเนาะ น้ำตาจะไหลว่ะ
เหี้ย
The hour of justice has come.
บอสนี่ว่ะ
Ooh.
เกือบแล้วกู
โอ้ยเวรเลยบอท
Ah.
I did not want to do this.
แม่งกระตุก
อืมอ๋อไม่อยู่ข้างในนี่หว่าเฮ้อ
Their judgment has come.
อ้าวจัดแล้วกู
ไปแล้ว
Justice has been served.
ตายบอสหน้าตาย
Danger lurks in the shadows.
โอ้ย
No one is above the law.
โอ้ยแหลกเหี้ยหยังวะโอ้ย
เฮียโอ้ใครเนี่ยเฮีย
บอตว้า
คนคนสีมังกรไปเกิด
ฮะโอ้ยแหลกเหี้ยหยังเนี่ย
เฮียนี่กับโพมาใส่
You will pay for your crimes!
กู
อืม
หลุดเลยติ
I will not rest until justice is served.
มันมีคนอยู่ไกลๆ
No one is above the law. Danger lurks in the shadows.
โอ้ยปีนก็บ่ขึ้น
Not yet. No one is above the law.
กล้าเหรอมึงกล้ามาทำกูเหรอ ล่อกูทีเผลอเลย
Even in armor, one must tread lightly.
เออของไปบ่
อู้ กอม่วงอยู่นะมี
Take this.
มันมาแล้ว เรื่องหัว
Fighting a child.
น้องมาตายได้ไงวะ
Like fighting a child.
จี
It's about to
กูได้ที่หนึ่งวะ เอา
อืม
Assault on a golden keeper is a high crime.
งานนี้
Join me now.
เฮียว่านาเรียนเลยกู
Justice has been served.
I hope this is good for you too.
สารคนมามีคนมา
โอ้แหลกอีก
มีคนมา
Danger lurks in the shadows.
อยู่ในบ้าน ถังสาร ที่ถังอ่ะ
Even in armor,
อืม
one must tread lightly. The Firearms Division would love this.
ดิยืนปั๊มยาหนากูดิ
Criminal spotted ahead.
รับตัวแบบกูเนี่ย
Ah! Not the right time. You will pay for your crimes! Their judgment has come.
พ่อ อ้าว ดาบกูไปใส่วะ ดาบกูไปใส่วะ
Send me a worthy foe.
The shadow will shortly begin to spread.
Danger lurks in the shadows.
อืม
หึโอ้ขังหามึงกลัวกูเลยแกงอย่างมา
คนละที่เลย
เออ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 
The shadow.
Not yet.
ตาย
ป๊าบหลบกูได้พร้อมไม่ของจริงอ่ะไอ้เหี้ย
I do not want to do this.
It's about to get
Even in armor,
ป้า
cold.
one must tread lightly.
The shadow will soon spread.
ตัวอย่างกับซ้ายกับซ้ายเจ็บนี่หว่าเจ็บแต่ทาน
I'm arresting this criminal! No one is above the law.
ก๋วยเตี๋ยว
มาละตัวนี้
I shall
คนละตัวบ่กันนี่
ลบเอาเด้อ
souls of their filth.
อีหลี
ไอ้เหี้ยมันรู้ว่ากูสิหลบมันนี่หว่า ใจเย็น เด้อ
Danger lurks in the shadows.
ว้าวใช่ยังอีกเนี่ย
ข้างล่างพุ่น
Not the right time.
อะไรหนู
โอ้ย
ไปอ่ะ
บินว่ะ
The Firearms Division would love this.
ตานหลังเข้าอีกมึงจะได้ก็ได้น่าจะบอสมั้งแม่นบ่วะ
Like fighting a child.
พุ่นข้างหลังกูหิวเฮ้ยอีจิ้งจอก
แชมป์ไปแหละไม่เรื่องหลังไงเป็นบอสแหละ
All evil Is slain.
อืมไปรีบก่อน
ยศตัวนี่แต่มันต้องปลดปล่อยน้ำติดทางอ่างมันน่ะ
เออ
อ่ามึงไอ้กูว่ามันบ่ต้องปลดปล่อย กูก็ลบเอาลบเอาเนี่ย